หากุ้งครับ
ได้แต่มาเที่ยวบ่ายเกินสิรินธร ได้
ครับ
เกินสิรินธรแต่มาเที่ยวดูอยู่บ่
มาอยู่ครับ
บ้านเจ้าอยู่ไส
อยู่อุบลนี่แหละอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองบ่
แม่นครับโอ้อันนี้ เป็นท่าเรือเลยตัวนี้
แม่น
อู้พี่น้อง ไปเอากุ้งครับไปเอากุ้ง
เอาขึ้นได้ก่อน
โอ้อันนี้หาไปแล้วครับเนี่ย
แม่นครับหาไปแล้ว เดี๋ยวพาขี่เรือไปเอา
เขาเอาอย่างเป็นเหยื่อมันอยู่บ่ครับเวลาไปหล่อ
บ่ครับบ่มีเงิน เอาแค่เหอะใหม่ไปใส่น้ำไว้ให้มันเห็นมาอาศัยนะ
โอ้
ให้มาอยู่ขึ้นมาเลย
ไปหากุ้งกัน
เอาย่างเข้ามา
นี่ อันนี้ก็อยู่เขื่อนสิรินธรนะครับ
บ่เกิน10 นาทีได้เห็นกุ้งแน่นอน
บ่เกิน10 นาทีบ่ครับจะเห็นกุ้ง
แม่น
ไอ้ซื้อหยังก่อนนะครับนี่
ชื่อบล็อกครับผม
ซื้อปอก
แม่นครับ
อ๋อนี่ครับผู้คนสิพาไปหาเบิ่งกุ้งครับมื้อนี้
<laughs>
ปอกครับ หากินแบบบ้านๆครับอยู่ ตามประสาคน เขื่อนสิรินธรครับผม ไป โอ้ โอ้บรรยากาศดีแฮง ว่าอะไรวะครับนี่
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ อันนี้มันเป็นดอนบ่ครับนี่
ตัวไหนครับ
อันนี้มันเป็นดอนบ่หรือเป็นหยังแนวนี่
บอกเป็นไอ้เป็นแพร่
เป็นแพซื่อ
แม่นไม้ไผ่
โอ้ เฮ็ดเป็นแพไว้ล่ะให้ไปเอามาอันนี้มา หญ้ามาใส่บ่
แม่น
โอ้เอิ้นเหยาะอยู่แนวนี้
ไอ้ย่อผมเป็นผู้ละอยู่ในน้ำหมดแต่ว่าตัวนี้
โอ้ครับ
แค่เป็น ขังป่า
ครับ
แค่ขังป่าเจ้า
โอ้อันนี้แพขังปลาซื่อๆ
เห็นเด้อ
ครับผมไปเลย นี่ อ๋ออันนี้นี่บ่ครับ อ้าว อันนี้กุ้งหาไว้แล้วดัก
เอาไปแล้ว
เอ้ยนี่ สดๆเลยครับผมพี่น้อง นี่คู่ถังเข้ามา กุ้งเขื่อนเข้า แบบธรรมชาติเลย
สด
เอ้ย คือหลายแท้ โอ้ ปาดโถปาดโถ อู้หู
สดเลยครับ
อู้บังพี่น้อง ใช้เวลาหาโดนอยู่บ่ครับนี่
ประมาณ20 นาทีครับ
20 นาที
แมน
ปลาได้คู่หนึ่ง ที่จะเอาเงินทนนี่พี่น้องนี่เหรอ โอ้ย โอ้ยกุ้งอยู่เขื่อนนะครับนี่ใช้เวลาหา20
ร้อย
นาที บ่ต้องเอาอาหารหยังมาหล่อเลย โอ้ย นี่มันไปเติมสอนเลยไม่ต้องมาอยู่เลย เกือบตก ยังเหลืออีกบ่ครับดิ
แล้วเดี๋ยวครับ
โอ้ โอ้เอาอันนี้มาดักไปอีกบ่ดิ
ประตูไว้ครับ
หลังอ๋อ
มองครั้งมัน
อ๋อนี่เป็นหมองขังซื่อๆบ่ครับนี่ เป็นย่ออีกแบบนึงมันบ่
แม่นเจาะแบบ แล้วผมใส่แล้วแถวฟังหมดละ
โอ้เพิ่นใส่ย่อไว้แล้วล่ะเพิ่นเอามาขังไว้นี่ซื่อๆนะ
แม่น
ใส่เวลาหา20 นาทีเพิ่นว่าป๊าดโธ่ คือจะเอาทน
สดสดครับ
โอ้สดๆเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ให้ผมไปก่อนครับผม นี่นะผมจึงจะไปเดี๋ยวขามเดี๋ยวได้บัตร
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค
โอเค อุ้ย นี่เฮาก็หากุ้งมาแล้วครับผม หาแบบง่ายๆเลย เพิ่นใส่ยอมมาไว้แล้วเอามาขังไว้นี่ แล้วบัดนี้เฮาจะไปพาไปก้อยกุ้งนี่แหละกุ้งเต้น <laughs> นั่งเรือกลับบ้านกันมาที่นี่ บ่ไกลนะครับออกมาจาก ฝั่งบ่ไกลแป๊บเดียว มาฮอดแล้วแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยว นี่ อันนี้ขวดทรายบ่ครับหรืออิหยังนี่
ใส่เอาไปใส่เหยาะมันน่ะมันบ่จมอะนะ
โอ้ให้มันจม
จมให้มันหนัก
ก็ว่าขวดอิหยัง นี่นะครับเพิ่นจะเอาขวดทราย เอาทรายใส่ขวดไว้แล้วไปทวงให้เหยาะมันจมไว้นะ ไปเฮาไปก้อยกุ้งกันมาที่นี่
แม่นๆครับ
ไป กุ้งโคโยตี้ เคยเห็นบ่กุ้งโคโยตี้ <laughs>
เจ้าได้เป็นคนปล่อยไอ้เห็นบ่
ฮะ
เจ้าเป็นคนปล่อยนะ
ว้าย
โชคฝีมือเลย
ได้เลยแล้ว
ผมจะหาพัก
<laughs> ฮอดบ้านแล้วครับ
เออได้หลายบ่ได้หลายบ่
ลงไป ข้าวเดียวพอ10 นาทีพี่น้องมั้งเต็มคู่เลย
โถ
คือจะเอาเงินทนนอกคนอยู่นี่เนาะโอ
โอ้เยอะอยู่เนี่ยนี่
้
ดูหน่อย
เยอะเลย
เยอะมากเลย
ปื๊ด
กุ้งโคโยตี้
กุ้งก็อยู่ดี
กุ้งเต้นครับ
อู้เยอะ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 
โอ้
พี่วัดโชว์ฝีมือ
ไป
ได้มาแล้วสิไปเฮ็ดแจ่วกุ้งเนี่ยบัดนี้นี่ก้อยกุ้งเพิ่นว่า
ผู้ใดเป็นบ่ผู้เอาใส่ไอ้เรา
ฮะ ตำป่นอะไร เอาแบบ
เดี๋ยวไอ้ไว้นอกกันได้เลือกเอาปลาหน่อยออกไป